ผมชื่อพงษ์ครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ตอนนั้นผมเรียนอยู่ม สาม และบ้านของผมอยู่ติดวัด วัดเก่าในต่างจังหวัด เป็นวัดที่ไม่มีใครอยากอยู่ดึก ยกเว้นพวกเรา เด็กผู้ชายสี่คน ที่คิดว่าการกลัวผีคือความอ่อนแอ เย็นวันหนึ่ง หลังจากพระทำวัตรเย็นเสร็จ พวกเรานัดกันมาที่ศาลาวัด พกไฟฉายคนละอัน และมีขนมจากร้านโชห่วยที่หัวซอย ทุกอย่างเหมือนจะปกติดี จนกระทั่งไอ้ทิวมาเสนอไอเดียบางอย่างขึ้นมา มันบอกว่าไปเล่นซ่อนหาใต้กุฏิกันป้า มืดดีสนุกแน่นอน ผมกับไอ้เบียร์ลังเลนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ยอม เพราะพวกเราเคยทำอะไรบ้าๆแบบนี้มาหลายครั้ง แค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเอง แล้วเราก็เริ่มเล่น กติกาคือหนึ่งคนเป็นคนหาที่เหลือกระจายกันหลบ ไอ้ทิวอาสาหลบก่อน มันหายเข้าไปหลังกุฏิแล้วก็ไม่กลับมาออกมาอีกเลย ตอนนั้นเราคิดว่ามันแค่แกล้ง เลยเดินหาไปรอบๆ ไอเบียร์เดินไปที่กุฏิไม้หลังเก่า มันชะโงกหน้าไปใต้ถุน แล้วหันกลับมาทันที หน้าซีด ปากสั่น บอกกับเราว่า กูเห็นทิว มันอยู่ใต้กุฏิแต่ไม่ได้อยู่คนเดียว มีผู้หญิงผมยาวนั่งกอดมันอยู่ ผมหยุดหายใจไปหนึ่งจังหวะ ไม่รู้ว่าคนกลัวอะไรก่อน ระหว่างคำพูดของไอเบียร์หรือความจริงที่ว่าใต้กุฏินั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปมาหลายปี เพราะมันเคยไฟไหม้และไม่มีใครซ่อม เราวิ่งไปขอให้พระช่วยหา ทันฉายไฟไปใต้ถุน แต่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยฝุ่นที่ถูกรบกวน วันนั้นไม่มีใครพบตัวไอ้ทิวอีกเลย และเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะคืนนั้นผมกลับบ้านไปนอน แล้วได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบๆห้อง เสียงฝ่าเท้าเปล่าบนไม้กระดาน หลังจากไอ้ทิวหายไป พวกเราก็ไม่กล้ากลับไปวัดอีกเลย อย่างน้อยก็พักใหญ่ แต่แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้เงียบอย่างที่ควรจะเป็น สามวันหลังจากนั้น มีพระใหม่มาบวช ชื่อพระอุเทน ท่านขออยู่ที่กุฏิเก่าหลังนั้น เพราะกุฏิใหม่เต็มหมด ไม่มีใครกล้าขัด แม้จะรู้ดีว่าที่ตรงนั้นมีคนหายไป คืนแรกที่พระอุเทนย้ายของเข้าไป ผมอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามวัด ตอนตีหนึ่งกว่าๆ ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงสวดมนต์ เหมือนสวดในคอ ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่รู้สึกเย็นสันหลังอย่างประหลาด ผมลุกมาดูที่หน้าต่าง และสิ่งที่ผมเห็นคือ กุฏิหลังนั้นไฟดับมืด แต่มีแสงวูบวาบสีแดงจางๆ สะท้อนออกมาจากใต้ถุน เหมือนแสงเทียน วันต่อมาผมไปถามพระอุเทนว่าท่านสวดมนต์ดึกหรือเปล่า ท่านมองหน้าผมอยู่นาน แล้วตอบว่า เปล่าโยม ผมหน้าชา แต่ไม่รู้จะพูดยังไง กลัวว่าใครจะหาว่าคิดไปเอง ผมเลยเดินไปหลังกุฏิตรงทางที่พวกเราเคยใช้เล่นซ่อนหา อยากดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรอยู่ใต้กุฏิจริงๆ แล้วผมก็เห็นบางอย่าง มันคือรอยข่วนบนเสากุฏิไม้ สูงจากพื้นประมาณหน้าอก ขีดยาวเหมือนมีคนใช้เล็บกรีดลงมา มีอยู่หลายเสา และปลายรอยยังมีเศษเล็บคนติดอยู่ ผมวิ่งกลับบ้านทันที ไม่กล้ามองกลับไป คืนนั้นผมฝันเห็นไอ้ทิว มันยืนอยู่ใต้กุฏิหน้าซีดเหมือนศพแช่น้ำ แล้วมันพูดแค่ว่า ไม่ใช่กูที่ออกมา กูอยู่ข้างใน ผมสะดุ้งตื่น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าฝัน คือรองเท้าของผมที่วางอยู่หน้าห้องนอน ข้างหนึ่งเปียก เหมือนมีคนเดินเข้าโคลนมา แล้ววางทิ้งไว้ ผมพยายามไม่คิดอะไร แต่ความสงสัยในใจมันเกาะกินไม่ปล่อย ผมตัดสินใจไปที่กุฏิหลังนั้นตอนกลางวัน พร้อมไฟฉายและมือถือ แต่ทันทีที่ผมเข้าไปใกล้ใต้ถุนกุฏิหัวใจผมก็เริ่มเต้นแรงผิดปกติ ผมหยิบไฟฉายส่องลงไปช้าๆ ในเงามืดนั้น ผมเห็นบางอย่างขยับไปมา เหมือนเงาคนก้มๆเงยๆ และมีเสียงบางอย่างแผ่วเบา คล้ายเสียงครางในลมหายใจ ผมแทบไม่กล้าหายใจ ช้าๆ ผมคว้าก้อนหินเล็กๆ ที่อยู่ใกล้มือ ตะโกนเรียกชื่อไอ้ทิว ทิว ถ้ารู้ว่ากูอยู่ไหน ตอบกูหน่อย ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่เสียงครางแผ่วเบายิ่งดังขึ้น ราวกับใครกำลังเจ็บปวดมากๆ ทันใดนั้น ผมก็เห็นมือขาวซีดโผล่ออกมาจากความมืดใต้ถุน เล็บยาวและเปื้อนดิน มือพยายามจะคว้าขึ้นมาจากความลึก ผมถอยหลังแทบไม่ทัน แล้วเสียงนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็ก แต่มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมรีบวิ่งไปหาพระอุเทน เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟัง แต่ท่านกลับเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า โยมพงษ์ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา ใต้ถุนนั้นเคยเป็นที่ซ่อนบางอย่าง และมีบางคนติดอยู่ตั้งแต่ก่อนวัดนี้จะสร้างด้วยซ้ำ ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในเรื่องที่ใหญ่กว่าที่คิด และคืนต่อมา ผมนั่งอยู่ในห้องของผม คิดถึงเรื่องไอ้ทิวที่หายตัวไป แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังขึ้นมาเบาๆ จากข้างนอกหน้าต่าง เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ ร้องไห้แบบไม่ใช่เสียงคนทั่วไป แต่เหมือนเสียงที่มาจากความเจ็บปวดลึกๆในใจ ผมพยายามจะละเลยเสียงนั้น แต่ยิ่งนั่งเงียบๆ เสียงร้องไห้ก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกชื่อผม ผมลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังวัดที่อยู่ในความมืด ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย แต่เสียงร้องไห้กลับชัดเจนมาก ทันใดนั้น ผมเห็นมือขาวซีดโผล่ออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้ขยับ แต่เหมือนรอคอยบางสิ่ง ผมตะโกนเรียก ทิว อยู่ไหน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ แค่ความเงียบที่กดทับใจ คืนวันนั้นผมนอนหลับไม่ลง เพราะรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และเหมือนเงาผู้หญิงคนนั้นตามติดผมไปทุกที่ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในวงเวียนความกลัว แต่ก็อดไม่ได้ที่จะกลับไปใกล้ๆที่นั่นอีก เพราะความอยากรู้มันแย่งชนะความกลัว วันหนึ่งผมพกไฟฉายและมีดพกไปด้วย เข้าไปใกล้ใต้ถุนกุฏิไม้ ผมตั้งใจจะสัมผัสกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างล่าง แต่ทันทีที่มือผมแตะลงบนพื้นไม้ใต้ถุน มือเย็นเฉียบก็แตะเข้ากับมือผมก่อน ผมหยุดชะงัก มือที่สัมผัสไม่ได้เป็นมือคนธรรมดา มันเย็นเยียบ ผิวเรียบลื่นเหมือนผิวคนตาย มือคนนั้นยิ่งกว่าความหนาวเย็นที่ผมเคยรู้สึก เสียงหายใจของผมติดขัด ผมถอยออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนจะวิ่ง มือข้างนั้นก็คว้ามือผมไว้แน่น ราวกับต้องการให้ผมอยู่ที่นั่นต่อไป ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่แผ่วผ่านลม แต่ไม่ใช่เสียงธรรมดา เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและโกรธ ช่วยฉันด้วย ผมผลักมือคนนั้นออกมา วิ่งไปหาพระอุเทน บอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ท่านฟังแล้วหน้าเคร่งเครียดมากขึ้น พระอุเทนพูดว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผีธรรมดา ที่นั่นมีวิญญาณที่ถูกขัง ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่ต้องการความช่วยเหลือ และอาจเป็นอันตรายถ้าเราพยายามรบกวน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ แล้วรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างจับมือผมไว้อย่างแน่นหนา แม้ในความมืด ผมก็รู้ว่ามือเย็นๆนั้นยังอยู่ไม่ไกลจากตัวผมเลย ความกลัวมันกดทับใจผมอย่างหนัก ผมตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากยายแก้ว ผู้หญิงแก่บ้านใกล้วัดที่รู้เรื่องลึกลับของวัดนี้ดี ยายแก้วนั่งฟังผมเล่าทุกอย่าง แล้วถอนหายใจยาว เธอบอกว่า ที่กุฏินั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกพรากชีวิตอย่างโหดร้าย ใต้ถุนกุฏินั่นเป็นที่ฝังศพเธอโดยไม่ได้บอกใคร วิญญาณของเธอจึงไม่ได้ไปไหน จึงยังคงวนเวียนรอความช่วยเหลือ ผมฟังแล้วขนลุก เพราะยายแก้วเล่าต่อว่า ผู้หญิงผมยาวที่เห็นในคืนก่อน คือเธอ และไอ้ทิวที่หายไปก็ถูกเธอจับไว้ เพื่อไม่ให้ใครรบกวนความสงบของเธอ ยายแก้วยังบอกว่า ถ้าอยากช่วยต้องทำพิธีเรียกวิญญาณ ให้เธอได้พูดและรับรู้ว่าไม่มีใครตั้งใจรบกวน แต่พิธีนี้ต้องทำตอนกลางคืนที่พระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่ คืนต่อมาผมและยายแก้วเตรียมของไหว้ ธูปเทียนและตั้งวงในศาลาวัด ผมรู้สึกว่าบรรยากาศเปลี่ยนไป เย็นยะเยือกขึ้นเรื่อยๆ จนแทบหายใจไม่ออก ยายแก้วเริ่มสวดมนต์เรียก เสียงสวดท่ามกลางความมืด สั่นประสาทผมทุกจังหวะ อยู่ๆ ก็มีลมเย็นแรงพัดผ่าน และเสียงครางเบาๆ ดังขึ้นใต้ถุนกุฏิ จากนั้นหญิงสาวผมยาวปรากฏตัว ใบหน้าซีดขาว น้ำตาไหลเป็นทาง เธอกล่าวเสียงอ่อนแอ ช่วยด้วย เสียงของหญิงสาวผมยาวนั้น แผ่วเบาแต่ชัดเจนในความมืด ฉันถูกพรากชีวิตอย่างไม่ยุติธรรม ถูกฝังไว้ที่นี่ ใต้ถุนกุฏิรอวันที่จะได้พูดความจริง ยายแก้วพยักหน้า และผมก็ถามด้วยเสียงสั่น บอกเราทีเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวเริ่มเล่า เรื่องราวของเธอที่ถูกคนในหมู่บ้านปิดปาก ถูกกลั่นแกล้งจนต้องหนีไปซ่อนตัวในกุฏิแต่ถูกตามเจอและทำร้ายจนเสียชีวิต และร่างของเธอถูกฝังอย่างลับๆ โดยไม่มีพิธีทางศาสนาใด ๆ ฉันไม่เคยมีโอกาสได้บอกใคร ไม่มีใครรู้ความจริง ความเจ็บปวดและความโกรธมันผูกมัดฉันไว้ที่นี่ เธอกล่าวเสียงเบาแต่เจ็บปวด ยายแก้วบอกให้เราช่วยทำพิธีเรียกขวัญ ให้วิญญาณเธอได้สงบ ผมและยายแก้วทำตามคำแนะนำ จุดธูปเทียนและสวดมนต์ในคืนต่อมา เมื่อพิธีสิ้นสุด หญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนล้า ขอบคุณ และเธอก็หายไป และความเงียบสงัดก็กลับคืนสู่กุฏิ
หลังจากพิธีเสร็จ ผมไปหาพระอุเทนอีกครั้ง ขอให้ช่วยพาไปดูใต้ถุนกุฏิอย่างละเอียด ท่านพยักหน้า ใต้ถุนกุฏิไม้ เราพบช่องลับเล็กๆ ที่ถูกซ่อนไว้ด้วยไม้เก่าๆ เมื่อเปิดออกไป พบว่าเป็นทางลงไปยังห้องใต้ดินเก่า ห้องที่มีร่องรอยเก่าของคนอยู่อาศัย และที่นั่นเราพบไอ้ทิว มันนั่งซึมอยู่ในมุมมืด สีหน้าซีดเซียว ไม่พูดไม่จา พระอุเทนพูดเบาๆ นี่คือที่ที่มันซ่อนตัวไว้ อาจเพราะวิญญาณหญิงสาวไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมา จึงขังมันไว้ข้างใน ไอ้ทิวค่อยๆ พูดออกมา ผม ผมเห็นเธอ ผู้หญิงคนนั้น ขังผมไว้ แต่ไม่ได้ทำร้าย ผมยังคงอยู่ที่บ้านติดวัด บางครั้งก็เดินไปมองกุฏิไม้หลังนั้น ตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัว มีเพียงความสงบและความรู้สึกว่า ใครบางคนได้พบความสบายที่เธอสมควรได้รับ เรื่องนี้ทำให้ผมเชื่อ ว่าบางครั้งวิญญาณไม่ได้ต้องการทำร้าย เพียงแค่ต้องการให้โลกนี้ได้รู้ความจริง เพื่อจะได้ไปสู่ที่สงบอย่างแท้จริง